ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับท่านกำลังรับชมรายการ Yoshi Game TV นะครับโยมผมนะครับนายโยชิคุง แล้วก็ ลำตอบเกม Minecraft แต่ไม่ทุกคนถึงงงว่า บ้านผมถึงเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ผมนะได้อัดคลิปนะครับแล้วก็ตกแต่งบ้านแบบนี้แหละ จากนั้นคลิปอันนั้นนะครับมันเสือกลง YouTube ไม่ได้นะครับ ก็ทำให้อยู่ดีบ้านนี้ก็เกิดขึ้นมาโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไร นะครับนะก็ตกแต่งด้านบนเป็นแบบนี้นะครับ นะก็ต้องขออภัย นะครับผมที่ผม ลงคลิปไม่ได้นะ นี่แล้วก็ตกแต่งด้านล่าง ก็จะทำแบบนี้ได้ก็เหนื่อยอยู่พอสมควร และหลายคนอาจจะงงว่าผมไปเอานี่มาจากไหน คือผมฆ่าซอมบี้ได้นะครับแล้วมันก็ drop มาให้ ผมไม่ได้โปรอะไรทั้งสิ้นนะก็เล่นกันนะเนี่ย normal ตลอด ไม่เคยปรับอะไรทั้งสิ้นนะ ต่อไปเราจะไป ทำการลุยเหมืองกันนะครับแม่ โอเคซึ่งเวลานี้ผมก็ นะ รอคอยมา นานอยู่ นะซึ่งก็อยากจะลุยเหมืองมานานอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเอาเนื้อไป ดิบๆนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมากแล้วก็ ขวาน ที่ นี่ เอาไปละอ่ะพกติดตัวไป ตายถ้าผมตายก็มีร้องแล้วก็ ไม้ไปสัก เอาหนึ่งอ่ะเอาไปสัก19 อัน แล้วก็หิน เผื่อแบบว่าฉุกเฉินอะไรประมาณนั้น แล้วก็ ถ่านแบบนึงแล้วก็แยก เฮ้ยไอ้เหี้ยแหลกจังวะ เฮ้ยโอเค มาแยกสัก9 อันนะครับ หวังว่า คงจะแค่นี้แหละนะ โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลก แล้วก็ทำการเอากล่องคราฟไปด้วยเพื่อนำไปคราฟ อันนี้ผม ได้มาจากบ้านแม่มดนะครับผม นะโอ้ยโอ้ยแหลก แหลกแหลกได้แหลกดี โอเคเดี๋ยวเรา ขุดฟาร์มก่อนมันเก็บของในกระเป๋ากัน ไอ้เหี้ยนี่แหละเฮ้ยเราต้องทำการ คราฟก่อนอันนี้ก็เป็นเตาเผานะครับผม เอาไว้เผาอะไรต่างๆ นานา ส่วนเหล็กก็ผมก็ไปขุดมาจากเหมืองนะครับผม นะ โอ้ยรู้สึกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับคอมเลยนะครับ วันๆ โอ้ยกลับบ้านมาเล่นแต่คุกกี้รันนะครับ วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย โอเคจะไปทำการลุยเหมืองกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ แค่นี้นะ โอเคแล้วก็ มา สัก4อันนะ แล้วก็คราฟแค่นี้แหละครับ โอเค หวังว่าคงจะ แค่นี้แหละ ต้องเตรียมอะไรไปเยอะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ เอาเน้นอะไรมากมาย เน้นแค่ไปขุดทำ achievement เฮ้ย ต้องปิดบ้านให้ดีนะครับ ไม่ได้อยู่บ้าน นะ เดี๋ยวมีโจรปล้นบ้าน อุ๊ย พรีเซนต์ มาถึงนี่ต้อนรับกูเลยอย่างนี้เลยเหรอครับ อย่างนี้ต้องเตรียมดาบ โอ้โหย โอเค ลงไป โอ้ย ไอ้เหี้ย แหลกได้ แหลกดี แหลกมีระดับ อุ๊ย แหลก โอ้ย แหลกจุง จะทำการปักทอช นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการปิด ตรงนี้นะ นี่ก็ โอเค แหลก เราจะแบ่งเป็นอาณาเขตนะครับ เชี่ยลืมพกเตียงมา ก็ช่างแม่งเหอะ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ ไอ้เชี่ย ลืมไอ้นี่ คราฟอะไรมาโถ ไม่มีความเต็มพร้อมเลยกู นะ ช่างมัน อ๋อ โอ้ย กูคราฟไปแล้วนี่หว่าสงสัย ขอโทษทีครับ ตาผมมองไม่เห็น ไอ้สัตว์ ตากูถั่ววะ โอเค นะ เดี๋ยวเราก็ทำการปักไอ้นี่ไว้แล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา คราฟกล่องกันนะ แล้วก็ทำที่นี่เป็น บ้านไปเลยนะครับ เวลาตายเดี๋ยวเราก็ลงเหมืองมาใหม่ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ย โอ้โห ไม่มันแหลก แหลกได้แหลกดี แหลก แหลกโคตรโคตร ฮอตก็ไม่เป็นไร ช่างมัน พกติดตัวไว้ก็คงไม่เสียหาย เดี๋ยวเราก็ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็ทำการคราฟดาบนะ หนึ่ง ขอโทษทีนะครับที่ซะว่าคอมผมมันแหลกนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ย ผมก็ได้ไปปรับการ์ดจอทำอะไรกับแรมแล้วก็ อะไรนะ เนี่ยสุดก็ได้แค่เนี้ยนะ ก็ต้องขออภัยด้วย ในความกากของคอม เป็นด้านนี้ก่อน เฮ้ย อันนี้ เดี๋ยวโอเค เราทำการปักทอช นะครับผม โอ้ยแหลก เอาเหี้ยทางตัน เอาไอสัตว์ ไอเหี้ยทางตัน โอเค เดี๋ยวเราไปทางใหม่ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ โอ้โห เสียงเหมืองมึงน่ากลัวมาก ผมว่าเราคงไม่ต้องกลัวอะไรกันแล้วนะครับผม โอ้ย โอเค เฮ้ย แป๊บนึง หูฟังกูเป็นแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค คลิปนี้ผมก็ไม่ได้เน้นยาวเลยนะ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไร เฮ้ย โอ้โห โอเค รีบขุดนะครับ แหลก แหลกโคตรๆ อุสกุชมิเด แล้วปิดไฟช่วยชาติในหนู ไม่ไหวว่ะ โอ้โห แม่งดูดมาม่ากันมันเลย โอเค ขุดของสำคัญก่อน ไอ้ถ่านหาเมื่อไหร่ก็ได้ มีเยอะแยะ ไอ้นี่เหล็ก หายากอยู่ กูชักจะไม่ไหวกับเสียงดูดมาม่าละ ไอ้สัตว์ แม่งดูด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  นั่นคือเสียงแมงมุม โอชินโดเวเดเขา นะ เดี๋ยวเราจะไปทำ part มาริโอกันต่อ นะ ที่ผมไม่ได้อัพคลิป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ เพราะว่ายุ่งอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ก็คือว่า เดี๋ยวผมประมาณ 2-3 วันก็จะสักคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่า นะ ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้แบบว่ากลับมาจากโรงเรียนเล่นคอมเลยนะ ช่วงนั้นผมไม่ได้ค่อยจะแบบว่า แบบกลับมาบ้านเปิดคอมเล่นเลยนะ กลับบ้านมา ผมเนี่ยแทบจะเปิดแท็บเล็ตเล่นเลยซ้ำนะฮะเล่นคุกกี้รันเดี๋ยววันที่ 18 นะครับ ทาง OS Channel ก็เขาก็บอกมาแล้วครับว่าเดี๋ยวจะมีการ อัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือซีซั่น4นะครับ แบบเกาหลีนะครับผม โอเค แล้วมันเล็ก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมกันเนี่ยฮะ บ่นนั่นแหละ โอเค ถ่านแล้วก็เยอะ โอเค จริงๆใช้อันเดียวก็ได้นะ แต่ผมเวอร์ เพราะว่าถ่านสามารถเผาได้อันหนึ่ง พวกไม้จะเผาได้แค่ อันเดียวนะ ถ่านเผาได้8อัน โอเค จบแล้วนะ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม โอเย่